ครับเนื่องในโอกาสที่ พี่ๆทั้ง7คนนะครับถึงวาระในการที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทั้ง7ท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะครับที่นี่ ก็ยังเป็นบ้านของพวกเราทุกคนชาวกบรสนะครับพี่ๆอยู่กับเรามานานนะครับแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับระบบราชการนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่เราชาวกบรสทุกคนนะครับเห็นตรงกันก็คือ พี่ๆเป็นบุคลากรที่มีคุณค่านะครับพวกพี่ได้ปฏิบัติงานมาอย่างยาวนานนะครับจนถึงวันนี้วันที่พวกพี่ๆนะครับก็จะได้ ใช้ชีวิตนะครับหลังจากที่ปฏิบัติงานมาอย่าง เหนื่อยยากนะครับตลอด เวลาสิ่งที่พวกเรา ดำเนินการร่วมกันมานะครับ มีความภาคภูมิใจนะครับในการเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับหลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้วก็มีความสุขนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงมีจิตใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับด้วยความภาคภูมิใจด้วยความสุขใจนะครับแล้วก็ที่นี่กองบริหารการสาธารณสุขของพวกเราทุกคนนะครับยังยินดีต้อนรับพี่ๆเสมอมาแวะทานกาแฟบ้างมาแวะเยี่ยมพวกเราบ้างนะครับ เพื่อให้พวกเราทุกคนได้หายคิดถึงนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับมีชีวิตหลังเกษียณที่แฮปปี้ไปตลอดนะครับครับ โชคดีครับ
ได้ทำงานร่วมกันที่กบรส.นี้มาตั้งแต่ปี 2547 มีความสุขมากในการที่ได้มาทำงานที่นี่นะคะสำหรับงานในกบรส.เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างหนัก อย่าไปท้อกับมันนะคะ ทำงานด้วยความมุ่งมั่นในการที่ว่าจะช่วยเหลือช่วยกันพัฒนาชาติไทยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็อยากให้คิดว่า เราจะได้ฝากสิ่งดีๆไว้ สำหรับชีวิตราชการมากกว่า มองเห็นว่าเราจะได้อะไรจากชีวิตราชการค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มเองนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วที่พี่จะทำงาน สิ่งที่หลงเหลือไว้ก็ยังเป็นความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกัน แล้วพี่ก็อยากจะฝากน้องๆ หรือพี่ๆทุกคนว่า การทำงานให้มีความสุขนั้น ใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะต้องมีความรักความเอื้ออาทรต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องข้าวของเครื่องใช้ในที่ทำงาน เราต้องมีความเอื้อเฟื้อกัน หยิบยืมกันได้นะคะ แล้วก็ให้อภัยกัน การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีจะทำให้เรามีความสุข ซึ่งพี่เองยอมรับว่าพี่มีความสุขกับการที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับพวกเราทุกคนทุกระดับในองค์กร
สวัสดีค่ะน้องๆกบสที่รัก ค่ะสำหรับหลักในการทำงานของพี่เสมอมาเลยก็คือ ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำแล้วทำให้ดีที่สุดนะคะ อย่างเช่นงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan ซึ่งถือว่าเป็นงานหลักของกลุ่มพัฒนาระบบบริการนะคะ ถึงแม้บางเรื่องมันจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะบรรลุเป้าหมายแต่ทางทีมกลุ่มงานพัฒนาระบบบริการเราก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไปกับสิ่งที่เราทำนะคะเพื่อให้งานนั้นบรรลุเป้าหมายและประสบความสำเร็จนะคะตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่าประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขและก็ระบบสุขภาพยั่งยืนค่ะแล้วพี่ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังบวกให้น้องๆกบรสทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
เรื่องการบริหารจัดการงานพัสดุ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ขอให้ไว้ใจจุ๋ม และขอขอบคุณหัวหน้าลินที่คอยสนับสนุนให้เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าพัฒนา ขอให้น้องน้องทุกคนในกบรสทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ
งานอีออฟฟิศอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับแหววค่ะ
น้อยสู้สู้ค่ะ ไม่หวั่นแม้ว่าวันนั้นคนจะเบิกของเยอะค่ะ
จากเทเวศ สู่เมืองนนท์38 ปีแห่งการทำงาน ใกล้วาระที่จะต้องจากกัน ทำงานมานาน วันนี้ต้องลาจากกัน ที่เป็นเพื่อนกันตลอดไปขอบคุณครับ